วันนี้พีคมีการออกบทวิเคราะห์นะครับในฝั่งของตัวประกันนะครับพีคสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็นักลงทุนครับ
พีคเชิญเลย
ได้เลยครับ ก็เอ่อวันนี้ก็มีอัปเดตเป็นยอดขายประกันของเบี้ยประกันนะครับของเดือนกรกฎาคม ก็โดยรวมเนี่ยเบี้ยออกมาอ่ะตัวประกันชีวิตเนี่ยโตนิดหน่อย year on year นะครับ แต่ว่าก็ยังลดลง month on month นะครับเอ่อถ้าเกิดดูเป็นเอ่อเบี้ยประกันของเดือนกรกฎาคมนะครับ ตัวประกันชีวิตเนี่ยเราดูเป็น annual premium equivalent นะครับหรือ APE ก็คือการเอาตัว first year premium เนี่ยอ่ะเบี้ยเบี้ยประกันปีแรกเนี่ยไปรวมกับอ่าหนึ่งในสิบของเบี้ยประกันแบบปีเดียวนะครับหรือ single premium ก็โดยรวมเนี่ยออกมาที่ เก้าพันสามร้อย ล้านบาทนะครับในเดือนกรกฎาคม ก็ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month แล้วก็เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดูใน basis ที่เป็นว่า เจ็ด เดือนแรกของปี สองห้า เนี่ย ตัว APE เนี่ยก็ยังโตอ่าค่อนข้างดีนะครับอ่าออกมาที่ เจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย ล้านบาทนะครับก็อ่าโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year โดยคนที่โตดีสุดนะครับในกลุ่มประกันที่เขา report ออกมาเนี่ยก็คือตัว Thai Life นะครับหรือตัว TLI APE เนี่ยโต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอ่าต่อมาที่กรุงไทย แอกซ่านะครับโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมืองไทยไลฟ์เนี่ยโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อในฝั่งตรงกันข้ามนะครับเอ่อคนที่โตติดลบก็มี สอง เจ้านะครับก็คืออ่า Allianz อยุธยานะครับโตเจ็ดเอ่อโตลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าโทษทีครับติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตเนี่ยก็ติดลบ หกเปอร์เซ็นต์ year on year เหมือนกันนะครับเอ่อข้ามมาดูฝั่งตัวประกันอ่าโรคร้ายแรงแล้วก็ประกันสุขภาพนะครับก็อ่าอ่าเบี้ยเบี้ยปีแรกของเดือนกรกฎาคมเนี่ยออกมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month แต่ว่าก็ยังลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่นะครับอ่าภาพการลดลง year on year ก็ยังสะท้อนภาพของอ่า demand shift จากตัว Copay ที่ทำให้ยอดขายช่วงอ่าสามเดือนแรกก่อนมีการเริ่มใช้ Copay เนี่ยมันบูมขึ้นมา แต่ว่าพอหลังจากนั้นไปเนี่ยก็เห็นภาพที่มันอ่าเริ่มลดลง year on year นะครับเอ่อแต่ว่าถ้าเกิดดูยอดเป็นยอด เจ็ด เดือนแรกของปีนี้นะครับตัวประกันสุขภาพแล้วก็โรคร้ายแรงเนี่ยก็ยังถือว่าโตเยอะมากอยู่ดีนะครับก็ออกมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอ่าโดยคนที่โตเยอะสุดนะครับก็คือ บี แอล เอ เนี่ยก็โตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year อ่ารองมาเป็นกรุงไทย แอกซ่านะครับก็โต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Allianz อยุธยาเนี่ยโต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไทยไลฟ์เนี่ย TLI เนี่ยโต ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าพอเรามาดูตัวที่เรา cover อยู่สองตัวนะครับที่เป็นประกันชีวิตเนี่ยก็คือ Thai Life แล้วก็ บี แอล เอ เนี่ยอ่าเราก็เห็นว่า Thai Life เนี่ยดูแล้วเนี่ยยอดการเติบโตของเบี้ยประกันปีแรกของเดือนของของปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ย อ่าก็โตดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับอ่าดูเลขเจ็ดเดือนแรกเนี่ยของ Thai Life เนี่ยโต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แต่ของ บี แอล เอ เนี่ยโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็สะท้อนอ่าให้เห็นในงบไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองที่ผ่านมา อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ point out ขึ้นมาในตัวประกันเนี่ยก็คือเรื่องอ่าดอกเบี้ยขาลงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูราคาหุ้นมันก็เป็น negative sentiment นะครับก็คือ อ่าทุกครั้งที่เกิดการ <coughs> เอ่อเห็นภาพดอกเบี้ยขาลงเนี่ยอ่าตัวหุ้นประกันเนี่ยราคาก็จะลดลงตามลงไปนะครับแต่พอเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นหุ้นประกันก็จะขึ้นนะครับแต่ว่า อ่าถ้าเกิดลงมาดูที่ฝั่ง earning เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าผลกระทบต่อ earning จากเรื่องดอกเบี้ยขาลงเนี่ยจริงๆแล้วมัน อ่าไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเอ่อ ด้วย historical data ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นผลกระทบของตัวกำไรของตัวประกันเนี่ยมันจะลดลงตามตัวอัตราดอกเบี้ยขาลงอย่างที่ อ่าหลายๆหลายๆท่านกังวลนะครับ ก็โดยรวมนะครับเรายังคงมุมมองเป็นบวกต่อกลุ่มประกันนะครับถึงแม้ว่าตัวปัจจัยบวกภาย ที่จะเห็นในระยะสั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าก็เห็นปัจจัยลบที่เกิดจากเรื่องตัวดอกเบี้ยขาลงที่เป็นลบต่อ sentiment นะครับ แต่ว่ามองไปข้างหน้าระยะยาวซึ่งเราก็อยากให้อ่าคนมองตัวประกันเป็นโดยเฉพาะประกันชีวิตเนี่ยเป็นธุรกิจระยะยาวเพราะว่า อ่าเทอมของเบี้ยเขาเนี่ยเอ๊ยเทอมของตัวกรมธรรม์เขาเนี่ยมันค่อนข้างยาวเกินสิบปีนะครับ ก็ยังเห็นภาพระยะยาวของตัวประกันเนี่ยยังคงโตดีอยู่นะครับแล้วก็ อ่าโตดีสวนกับทางธุรกิจอ่าสวนกับทางเศรษฐกิจที่มีความผันผวนนะครับก็ถ้าเกิด อ่ามองเนี่ยก็มองเป็นเหมือนตัวที่มันค่อนข้างเป็น safe haven ของอ่าคนที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มันไม่ค่อยเสี่ยงนะครับ โดย Top Pick ของเรายังคงเป็น Thai Life เหมือนเดิมนะครับราคาเป้าหมาย สิบสามจุดแปด บาทครับ
พี่พี่ถามนิดนึงคือโอเคตอนเนี้ยที่ต้องถามเลยคือเพราะยิวมันมันแบบมันกลับไปมาแบบอย่างมีนัยยะเลยนะคือบ้านเราก็กดลงมาแล้วนะอเมริกาก็โอ้โหสองสัปดาห์หายไปทีเดียวสี่สิบ
อืมครับ
bip เลยนะเอ่อถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ บ้านเราโดยตรงเพราะประกันส่วนใหญ่บ้านเราก็อาจจะมีลงทุนในประเทศนะครับแต่ว่า
ครับ
ถามนิดนึงคือ คือในช่วงเวลาที่ bond yield มันร่วงแรงๆอ่ะ โอเค sentiment เข้าใจได้มันก็คือเรื่องนึงเนาะเพราะว่าบางทีเราก็ชอบเล่น
อืม ครับ
bond yield ขึ้นแล้วไปเล่นเรื่องเอ่อเงินที่มันเอาไปลงใหม่สำหรับเงินที่ได้จากเบี้ยประกันมานะพอลงปุ๊บมันก็มันก็เป็น vice versa หรือว่าฝั่งตรงข้ามกันนะครับ แต่ว่าในเชิงของตัวความเป็นจริงแล้วอ่ะไม่นับ sentiment นะในแง่ของตัวงบการเงินจริงๆอ่ะ ในราย quarter อ่ะในเชิงของตัว
อืม
มาตรฐานบัญชีใหม่เนี่ย
ครับ
ใน account เนี่ยมันมันมันเห็นผลอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับก็ <coughs> ที่ผ่านมาอย่างที่เห็นใน quarter หนึ่งของ quarter สองแล้วก็ quarter สองของอ่าทั้ง Thai Life แล้วก็ บี แอล เอ นะครับสิ่งที่เห็นก็คือกำไรไม่ได้ลดลงจากเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่มันลดลงนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าการผันผวนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอ่ามาตรฐานบัญชีใหม่มัน treat ว่ามันเป็นผลกระทบที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจหลักของประกัน มันก็เลยไปอยู่ภายใต้
อืม
โอ ซี ไอ หรือไอ้ตัว Other Comprehensive Income ก็คือกำไรอื่นๆนะครับที่มันไม่อยู่ใน พี แอนด์ แอล <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทั้ง Thai Life แล้วก็ บี โอ เอ เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วแหละว่าเขาเขาก็รู้เหมือนเรานี่แหละว่าไอ้ดอกเบี้ยมันกำลังจะขาลงแล้ว เขาก็ต้องมีการไป
อืม
hedging ก็มีการไปล็อก yield มีการทำซื้อพวก swap derivative เพื่อแล้วก็ไปซื้อพวกอ่าบอนด์ที่อ่าเป็น fixed rate มากขึ้นตั้งนานแล้วที่เขาเขาก็เขาก็เตรียมพร้อมกันมานะครับก็ทำให้อ่าผลกระทบที่ดูทั้งในฝั่ง
อืม
yield จากการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้นในระยะสั้นนะครับแต่เขาก็ยอมรับว่าถ้าเกิดไอ้ yield ตัวเนี้ย bond yield เนี่ยมันลงไปต่ำนานๆเป็นแบบห้าปีอ่าสี่ปีห้าปีเนี่ย เขาก็บอกว่ามันก็อาจจะมีผลนะครับแต่เขาก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเห็นภาพที่มันลงไปต่ำนานขนาดนั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะ fluctuate ขึ้นขึ้นไปขึ้นขึ้นลงลงกันไปก็ มันยังพอ manage ได้อยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่บอม point out ขึ้นมานะครับว่าไอ้ตัว yield ที่มันลดลงเนี่ยมันก็ส่งผลกับตัวเงินที่นำไปลงทุนใหม่นะครับซึ่งไอ้เงินที่นำไปลงทุนใหม่เนี่ย
อืม
ของประกันชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับพอร์ตทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าพอร์ตทั้งหมดเนี่ยเทอมมันค่อนข้างยาว
อืม
duration อย่างต่ำก็สิบปีแล้วเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินลงทุนใหม่ก็คือประมาณแค่หนึ่งในสิบของพอร์ตทั้งหมดที่ไปโดน yield ใหม่ที่อาจจะห่างกันแค่
อืม
หลัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ basis point ซึ่งพอมันไป blend อยู่ในพอร์ตใหญ่เนี่ยผลกระทบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่จริงๆเราไปลองเคย track ผลกระทบในอดีตในแง่ของ พี แอนด์ แอล เนี่ยมันก็ไม่ได้เห็น ว่า bond yield กับตัว interest yield ที่ทางประกันเขาทำได้เนี่ยมัน correlate กันขนาดนั้นครับ
พีคครับคำถามถัดมาคือ เราจะ แนะยังไงดีคือ โอเค ยอมรับก่อนว่า environment แล้วก็ R square เนี่ย
อืม
correlation ตอนนี้บรรยากาศการลงทุน
ครับ
ท่ามกลาง easing cycle ของ Fed ท่ามกลางบ้านเราที่ก็ sideway down ลงมาซ้อนผ่าน bond yield เนี่ย
ครับ
มันก็ยังดูแบบ มันยังดูบรรยากาศการลงทุนภาพใหญ่ยังไม่ใช่ฝั่งของตัวประกันเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับ finance ที่แบบ
อืมใช่
โอ้โห ถาโถมมาก แต่มองอีกมุมนึงเลยคือคนจะรู้สึกว่า เอ้ย มันลงมาจน upside มันเปิดมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือเปล่าสำหรับตัว Thai Life ที คิว เอ็ม มัน สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือเปล่า Dividend Yield ขึ้นมาประมาณ
อืม
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือเปล่า นะครับ Price per book ของ
ครับ
TLI ราคานี้ต่ำกว่าหนึ่งแล้ว นะครับ พี อี เก้า เท่าแล้วนะครับ พี่คิดยังไงดี
ครับก็อย่างที่พี่บอมเล่าเลยก็คือเรายอมรับเหมือนกันว่าเราไม่เห็นปัจจัยบวกในระยะสั้นในช่วงที่จะถึงนี้เพราะว่ามันถ้าเกิดดูประกันก็จะเห็นแต่ภาพลบแบบดอกเบี้ยขาลงอ่ายอดขายประกันก็ลดลงแต่ว่าถ้าเกิดดูเป็นภาพยาวๆเพราะว่า อ่าด้วยยอดขายที่มันลดลงก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูภาพเจ็ดเดือนที่เล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆยอดขายมันไม่ลดนะมันโตเยอะด้วยถ้าเกิดดูไอ้ตัว APE ที่เล่าให้ฟังเนี่ย เบี้ยใหม่เนี่ยมันโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเบี้ยของประกันชีวิตเนี่ยปีปีหนึ่งมันโตแค่หลัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับดู เค เกอร์ ระยะยาวก็อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่มันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่ามันก็ maintain มาตลอดนะเศรษฐกิจเป็นยังไงจะขึ้นจะลงยังไงมันก็ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มาตลอด อันนี้มันโตมาเจ็ดก็ถือว่าโตมาได้ค่อนข้างดีกว่าปกติแล้วนะครับ เอ่อแล้วก็ผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเห็นได้ในตัวประกันนะครับก็คือตัวปันผล ที่อาจจะดีขึ้นเพราะว่าอ่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อ่ามีการ adopt ตัวมาตรฐานบัญชีใหม่ในไตรมาสหนึ่งใช่ไหมครับก็ทำให้ อ่ากำไรถ้าเกิดดูทั้ง บี แอล เอ แล้วก็ Thai Life เลยเนี่ยมัน report ออกมาเยอะขึ้น ก็ทำให้ปันผลเนี่ยก็มีโอกาสที่มีเขามี room ที่จะจ่ายเยอะขึ้นเพราะเขาก็วิธีการจ่ายปันผลเขาก็เป็น payout คูณกับตัวกำไรที่เขาทำได้เนาะ อ่าซึ่งถ้าเกิดเราลองไปดูเท่าที่เราไปคุยกับเขามาครับดูแล้ว บี แอล เอ เนี่ยก็มี upside ในเรื่องของปันผลซึ่งเราก็ใส่ไปแล้วว่าปีนี้เนี่ยมันจะจ่ายเยอะหน่อยเพราะว่ากำไรมันเข้ามาเยอะ
โอเค
เพราะว่าอย่างที่เล่าก็คือยอดขายประกันสุขภาพเนี่ยปีนี้ บี แอล เอ มันโตมา หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันขายดีมาก
อืม
แล้วมันทำให้กำไรปีนี้มันโตดีด้วยก็เลยทำให้
อืม อืม
ปันผลเนี่ยมันน่าจะเยอะขึ้น อ่าอีกตัวนึงคือ TLI นะครับจริงๆเขาทำกำไรที่ดีขึ้นกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ อ่าแต่ว่าเท่าที่คุยกับผู้บริหารมาเขายังอยากจะ keep ตัวปันผลตรงนี้อยู่แต่ถามว่าเขามี room ในการจ่ายเพิ่มไหมเขามี ก็อันนี้ก็ผมว่า
อืม
ถ้าเกิดเขาเห็นว่าบรรยากาศการลงทุนเป็นอย่างเงี้ยอ่าหุ้นประกันมันไม่ได้มี positive sentiment เท่าไหร่
อืม
ก็ผมว่าการที่จะทำพวก capital management เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับก็ไม่อยากจะตัดโอกาสตรงนี้ไปแต่ตอนนี้เขายังผู้บริหารยังไม่ได้ให้วิวภาพนี้ออกมาแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทยอยทยอยอัปเดตเข้าไปเรื่อยๆแล้วกัน
อืม
ว่ามันจะมีโอกาสที่เขาจะปรับเพิ่ม
ดีครับ
yield ตรงนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมบอกเลยนะว่าเรื่องนี้เนี่ยเอ่อไม่ช้าก็เร็วนะครับ
อืม
แล้วเราก็เห็นมาเป็นผมไม่ถึงผมไม่นับว่ามันเป็นร้อยบริษัทนะ
อืม
แต่มันหลายสิบบริษัทนะ
<chuckles> ครับ
นะครับที่ผมว่าปีนี้แหละ สองพันยี่สิบห้าทับสองหก อ่ะ คุณจะเห็นคุณอาจก็เราคาดว่าคุณอาจจะเห็น Record High ทั้งปันผล Record High ทั้งซื้อหุ้นคืนก็เป็นไปได้นะ
อืม
เพราะว่าอะไรที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยก็ทำกันรัวๆ แล้วที่สำคัญเลยคือมันเป็นเหมือนแบบ เอ่อถ้าคุณไม่ทำเพื่อนคุณทำอ่ะ อันนี้ผมผมเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะ
<chuckles> ครับ
แต่หมายความว่าคุณดูแบงก์เป็นตัวอย่าง แบงก์บางแบงก์เนี่ยทำปุ๊บโอ้โหราคาหุ้นขึ้นเลย นะครับหันซ้ายหันขวาอีกแบงก์หนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยแบงก์เราปันผลอยู่สี่อยู่ห้าคนอื่นไปแปดไปเก้าก็ต้องเพิ่ม payout เห็นไหมครับเพราะเพราะสมมติมันมีอยู่หก
อืม
สมมตินะสมมติก่อนมีอยู่ห้าหกแบงก์ แบงก์หนึ่งทำแบงก์สองทำแบงก์สามทำแบงก์สี่ทำเฮ้ยแบงก์ห้าแบงก์หกเอาไงวะเนี่ยคือทุกคนทำกันหมดแล้วอ่าไม่ทำก็แบบเสียฟอร์มหรือเปล่าอ่ะอันนี้พูดติดตลกนะฮะเหมือนกันหมดนะครับพลังงานเนี่ยอีปิโตนะครับอะไรอีกอะหลายหลายบริษัทอะคือถ้าบริษัทบางบริษัทอันนี้ผมหมายถึงว่าถ้าทุกอย่างคงที่ความพร้อมมีเหมือนกันฐานะทางการเงินทุกอย่างเหมือนกันนะไม่ได้หมายความว่าบริษัทไหนมีปัญหาทางการเงินกับมีปัญหาเงินไม่เอามาเปรียบเทียบกันไม่เอานะเอาแบบว่าสมมติว่าแบงก์อย่างเงี้ย
<chuckles>
Tier วัน ratio อยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด แบบเนี้ยเอ่อ coverage อยู่อย่างเงี้ยนะครับเอ่อ credit cost อยู่อย่างเงี้ย loan growth อยู่แบบเนี้ย นะเอาแบบ peer เดียวกันน่ะปรากฏเฮ้ยถ้าแบงก์นั้นทำแบงก์นี้ไม่ทำบางทีคนมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเห็น convergence divergence ของราคาหุ้นก็มีไปได้นะ นะนี่ก็ฝากไว้แล้วก็อีกหลากหลายบริษัทนะครับที่ในช่วงครึ่งปีหลังนี่อาจจะเห็นการทำ capital management เพิ่มเติม นะครับเพราะตอนนี้ผมดู อาร์ โอ อี เนี่ยมีโอกาส bottom ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะผมดู Bloomberg อาร์ โอ อี ของบ้านเราขึ้นมาประมาณแปดกว่านะไอ้ทำกันเยอะๆเนี่ยแหละนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมในฝั่งของตัวกลุ่มประกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางพีคครับ
ครับสวัสดีครับ